ปลาไม่ใช่เต่า ปลาฟังเต่า เล่าความของบนบก ตื่นตระหนก ตรึกตามความอยากเห็น ยังเป็นปลาใสในน้ำเย็น กว่าจะเป็นเช่นเต่าจึงเข้าใจ เรียนพระธรรม จำได้มากอยากประจักษ์ เพียรถามซัก บัณฑิตคิดสงสัย กว่าจะรู้ตามความจริงสิ่งเป็นไป ก็เพราะได้ อบรมบ่มปัญญา กว่าจะเป็น เช่นเต่าจึงเข้าใจ เรียนพระธรรม จำได้มากอยากประจักษ์ เพียรถามสัก บัณฑิตคิดสงสัย กว่าจะรู้ตามความจริงสิ่งเป็นไป ก็เพราะได้ อบรมบ่มปัญญา
การที่จะค่อยๆคุ้นกับความเข้าใจเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างไรครับ
ก็เป็นไปแล้วกับพระอริยสาวกมากมาย แต่ถ้าปัญญายังไม่เกิดจะรู้ไหม ว่าเป็นยังไง ก็ได้ยินได้ฟังมานะคะ เต่ากับปลาเนี่ยอยู่ในน้ำวันหนึ่งเต่าก็ไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็กลับมาอยู่ที่น้ำปลาก็ถามเต่าว่าไปไหนมา เต่าก็บอกว่าขึ้นบกปลาก็ถามว่าบนบกมีอะไรบ้างพูดไปเถอะ แล้วปลาจะรู้ไหมว่าบนบกมีอะไร นี่เพียงแค่อุปมานะคะ แต่ว่าถ้าสภาพธรรมะใดยังไม่ปรากฏ จะรู้ไหมแม้แต่ความเข้าใจที่เพิ่มขึ้น ยังไม่ปรากฏ ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นจากการที่ฟังบ่อยๆด้วยความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจะขาดสักหนึ่งขณะก็ไม่ได้ ขาดขณะนั้นก็คือว่าไม่มีแต่ถ้ามีแต่ละขณะที่สะสมก็จะทำให้สามารถรู้ขึ้นเข้าใจขึ้นเหมือนจับด้ามมีดไม่มีใครรู้เลยว่าด้ามมีดสึกเมื่อไหร่ แต่สึกเพราะการจับแน่นอนหรือข้ออุปมาที่ว่าหนทางนี้นะคะก็ประกอบด้วยมรรคมีองค์แปด แล้วก็เหมือนอุปมาเหมือนกับเสาหินใหญ่มาก แล้วก็คนที่ช่วยกันยกเนี่ยหลายคนพอยกขึ้นใครยกก็ช่วยกันหมดนะใช่ไหมคะจะกล่าวว่าคนโน้นก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่เป็นมรรคที่จะเป็นหนทางที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นคือขณะที่กำลังช่วยกันยกใครจะรู้ว่าเมื่อไหร่จะยกขึ้นใช่ไหมคะพอยกขึ้นแล้วก็ยังไม่รู้ว่าคนไหนแต่ทั้งหมดเนี่ยช่วยกันยกเพราะฉะนั้นสภาพธรรมะใดที่ยังไม่เกิดไม่มีทางที่จะรู้ได้เมื่อไหร่เกิดเมื่อนั้นก็จะรู้ว่าแต่ละความหมายของคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเนี่ยค่ะเป็นความจริงทุกประการ ความรู้ขั้นฟังถ้าไม่มีเลยนะคะ แล้วก็จะไปรู้แจ้งอริยสัจได้ยังไงไปนั่งทำอะไรก็ไม่รู้อะไร ก็เป็นตัวตนเป็นอวิชชาที่ไปทำอะไรก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นก็เต็มไปด้วยความไม่รู้แต่ถ้าความเข้าใจธรรมะเริ่มนะคะตั้งแต่การฟังและเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเพิ่มขึ้นก็เหมือนกำลังค่อยๆยกสิ่งที่หนักมาก จนกว่าจะยกขึ้นได้
ท่านอาจารย์คะเมื่อกี้ท่านอาจารย์สมมุติว่าปลากระเต่าอะค่ะคุณบุษกรก็ถามหนูว่าจะเป็นปลาหรือจะเป็นเต่า
ไม่ใช่จะเป็นกำลังเป็นอะไรเพราะฉะนั้นแม้ฟังก็ยังต้องรู้ตัวใช่ไหมคะว่าเป็นปลาหรือเป็นเต่า ฟังว่าเห็นไม่ใช่เราเป็นปลาหรือเป็นเต่า
คือก็ยังไม่รู้จักเห็นจนกว่าจะขึ้นบกอะค่ะ
มีปลากับเต่าอยู่ในน้ำ แล้วก็วันหนึ่งเต่าหายไป แล้วก็ลงน้ำอีกครั้งหนึ่งปลาพบปลาก็ถามเต่าว่าไปไหนมา
ค่ะ
และเต่าก็เล่าให้ฟังปลาจะรู้ไหมว่าที่เต่าเห็นน่ะเห็นอะไร
ไม่รู้ค่ะยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเต่าเล่าให้ปลาฟัง ว่าเห็นอะไร แต่ปลาเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
เพราะฉะนั้นที่กำลังฟังธรรมะเนี่ยว่าเห็นขณะนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราจริงๆนะคะกำลังเห็นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เราเป็นปลาหรือเป็นเต่า
เป็นปลาค่ะเพราะว่ายังไม่รู้จักเห็นนะคะ
ปลาไม่ใช่เต่า ปลาฟังเต่าเล่าความของบนบก ตื่นตระหนกตรึกตามความอยากเห็น ยังเป็นปลา อาศัยในน้ำเย็น กว่าจะเป็นเช่นเต่าจึงเข้าใจ เรียนพระธรรมจำได้มากอยากประจักษ์ เพียรถามซักบัณฑิตคิดสงสัย กว่าจะรู้ตามความจริงสิ่งเป็นไป ก็เพราะได้อบรมบ่มปัญญา ก็เพราะได้ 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 อบรม บ่มปัญญา ก็เพราะได้ อบรมบ่มปัญญา